สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับแสงอาทิตย์นะครับกับมิสเตอร์ฮอนด้ากูรูนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามนะครับเพื่อนๆนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่าใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับแบบไหนดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่อง ดีหมดทุกรุ่นนะครับ ดีหมดทุกยี่ห้อนะครับ แต่นะครับผมจะแนะนำนะครับให้ใช้น้ำมันเครื่องนะครับในการเลือกใช้ก็จะเลือกใช้น้ำมันเครื่องแท้สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ แต่การเลือกน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100%เนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือเราจะเลือกให้เหมาะสมกับรถของเรานะครับ ถ้าอย่างรถของเราเนี่ยที่ยังใหม่อยู่นะครับ ก็ให้เลือกใช้น้ำมันเครื่องนะครับที่ 10W 30 นะครับที่ใช้กับรถที่ยังอายุยังใหม่อยู่ แต่ถ้าหากว่ารถของเราเนี่ย อายุมันนานแล้วนะครับ อายุการใช้งานเริ่มยาวนานแล้วนะครับ ก็ให้ปรับเบอร์หลังมันสักนิดนึงนะครับอย่างเช่นที่เราเคยใช้อยู่ที่ 10W 30 ก็ปรับมาเป็นที่ 10W 40 หรือ 10W 50 ก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนนะครับ จะใช้เกรดสังเคราะห์แท้ 100% หรือว่ากึ่งสังเคราะห์นะครับ ยังไงแล้วเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางมาตรฐานของรถแต่ละรุ่นที่กำหนดไว้ดีที่สุดครับ ทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลนะครับที่ให้ไปนะครับจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดดูใน YouTube นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ